ครับผมนี่คือรายการใหม่ที่จะเอาใจคนอยากมีบ้านนะครับในราคาที่อย่างที่เราต้องการและในทำเลอย่างที่เราชอบด้วยครับเรามาค้นหาบ้านมือสองไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ผมจะพาไปที่คอนโดใกล้ๆทะเลนะครับเอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับผมก็เลยไม่ได้ออกไปดูบ้านป้ายแดงเท่าไหร่นักแต่ว่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่าในช่องเราก็มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆมานะครับจนกระทั่งผมมานั่งนึกดูคิดดูว่าเอ๊ะผมก็หาดูบ้านมือสองอยู่เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะบ้านป้ายแดงผมก็เลยจะเอาวิธีการของผมนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆในช่วงโควิดนะครับออกไปไหนไม่ได้แล้วก็หาดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตไปนี่แหละครับผมก็เว็บไซต์ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเว็บของ ddproperty นะครับก็ให้ search หาคำว่า ddproperty นะครับอ่าขึ้นมาแล้วผมก็เลือกเลยนะครับ ดี ดี พี อาร์ โอ พี อี อาร์ ที วาย นะครับ ddproperty ก็จะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับบ้านไว้เยอะแยะเลยนะครับก็คลิกเข้ามานะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ ddproperty ก่อนเลย ซึ่งการจะหาคอนโดหรือว่าหาบ้านอะไรที่เราต้องการนะครับเราก็เลือก search เลยว่าเราจะซื้อหรือจะเช่าหรือว่าเป็นโครงการประเภทไหนอ่ะผมซื้อเลยนะครับเอาตามวิธีผมเลยนะครับผมจะซื้อนะครับผมก็เลือกที่ซื้อคลิกที่ซื้อตรงนี้แล้วตอนนี้มันก็จะมีรายการเรียงให้เรานะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องที่ให้เรากรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าสเปคที่เราต้องการนั้นคืออะไรยังไงอ่ะผมเลือกว่าซื้ออยู่แล้วที่อยู่อาศัยผมเลือกว่าเป็นคอนโด ราคานะครับผมไปจำกัดราคาขั้นต่ำนะครับผมเริ่มที่ ห้าแสน สูงสุดนี่อ่าผมเอาที่ หนึ่งล้านบาทเลยนะกันครับอ่า แต่ถ้าเพื่อนๆอยากพิมพ์เองก็ได้นะครับตรงนี้สมมุติว่าเพื่อนๆมีจำกัดแค่ แปดแสน แล้วก็เขียนเขียนเป็น แปดแสน ไปเลยครับ พิมพ์ไปนะครับ พิมพ์เป็น แปดแสน แล้วก็กด enter ก็จะได้ ห้าแสน ถึง แปดแสน นะครับ ก็เพิ่มเติมว่าเราจะมีรายละเอียดอะไรไหมว่าจะระบุว่าห้องน้ำกี่ห้องน้ำห้องนอนกี่ห้องนอนหรืออะไรงี้ก็ระบุได้มีภาพมีวิดีโอนี้ตรงนี้ผมไม่ระบุนะครับแต่สิ่งที่ผมจะระบุคือตรงนี้นะครับพิมพ์หรือว่าเลือกทำเลซึ่งทำเลที่ผมต้องการคืออะไรผมต้องการทะเล ผมอยากมันอยู่ใกล้ทะเลหรือว่ามีอะไรเกี่ยวกับทะเลหน่อยผมก็พิมพ์คำว่าทะเลเพิ่มลงไปนะครับ แล้วเราก็จะเห็นข้อมูลโครงการที่เกี่ยวข้องนะครับในเรทราคาที่เราต้องการนะครับ ก็การจัดเรียงนะครับตรงนี้การจัดเรียงเราเลือกดูก็ได้ว่าให้เราเริ่มต้นที่ไหนโครงการเก่าโครงการใหม่หรือว่าราคาต่ำราคาสูงอ่ะผมเลือกที่ราคาต่ำก่อนแล้วกันไล่ไปหาราคาสูงนะครับ ก็ จากนี้ก็จะเห็นข้อมูลนะครับคือคอนโดติดทะเลหัวหินนะครับอันนี้เป็นขายดาวนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่สนใจผมก็เลือกเลือกดูนะครับโครงการที่เราสนใจ จริงๆส่วนใหญ่ที่เราเลือกคำว่าทะเลก็ไม่ใช่ว่ามันจะติดทะเลหรือว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับทะเลนะครับบางทีเป็นโครงการที่หัวทะเลหัวทะเลอยู่โคราชก็มีนะครับก็ให้เราเลือกดูรายละเอียดแต่ว่ารายละเอียดที่เรากรอกไปนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างจะมี keyword ที่ให้เราได้โครงการที่ตรงใจครับ ผมก็เลือกไปนะครับ ถ้าสนใจไหนเราก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเลือกไปดูเรื่อยๆก่อนแล้วก็เอออันนี้มีแค่หน้าเดียวเองอันนี้ เนื่องจาก keyword เราอาจจะจำกัดข้อมูลไว้ด้วยนะครับเพราะก็เลยโครงการก็เลยดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สมมุติว่า เราเห็นคอนโดตรงนี้คือน่าสนใจเนี่ยนะผมดูคอนโดพัทยาคอนโดเชนนะครับซอยจอมเทียนนี่อ่ะอาจจะใกล้ทะเล เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูที่ตรงนี้นะครับคอนโดแบบขายขานะครับเออ อ่ะพอเข้ามาข้างในก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเห็นว่าจะมีรูปอยู่ข้างบนแล้วก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับราคารายละเอียดต่างๆเป็นคอนโดอยู่ที่ไหนเป็นโครงการอะไรนะครับอ่านดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้พัทยาคอนโดเชน ซอยจอมเทียนสิบหกก็จะมีทำเลที่ตั้งด้วยนะครับซึ่งก็ดูจากทำเลที่ตั้งนี้ก็โอ้ใกล้ชายหาดจอมเทียนอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้น่าจะเป็นหาดจอมเทียนจอมเทียน นะครับ ก็ก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่เราต้องการว่าอยากให้โครงการอยู่ติดทะเลนะครับ เราจะดูข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้บ้างครับจากนี้ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูที่รูปภาพนะครับพอคลิกมาที่รูปภาพแล้วก็จะมีภาพขยายใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ คลิกดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามี รูปภาพอะไรมั่งนี่ก็จะเป็นภายในนะครับ จะมี พวกส่วนกลางต่างๆเนื่องจากเป็นคอนโดนะครับจะมีส่วนกลาง ซึ่งข้อมูลเราจะเห็นว่ามีแค่นี้แต่เราอยากดูเพิ่มเติมอ่ะ แต่ว่าโควิดไปดูของจริงไม่ได้ เราก็ต้องดูจาก Google เนี่ยนะครับ ก็ข้อมูลนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมของโครงการคือพัทยาคอนโดเชนนะครับซอยจอมเทียนสิบหกผมก็ copy keyword นี้ไว้เพื่อจะ search ดู location ใน Google Map นะครับเราก็เปิดอีกหน้าต่างหนึ่งมาแล้วก็ เข้าไปที่ Google Map นะครับใครมาไม่ถูกก็พิมพ์ G O O G L E Google M A P Map ก่อนอ่ะ เข้ามาที่ Google Map ก่อนนะครับ แล้วเราก็ ที่เราก๊อปไว้ก็มา คอนโดเชนซอยจอมเทียนสิบหก โครงการส่วนใหญ่ก็จะมีชื่อโครงการแล้วก็มีข้อมูลที่ search ดูใน Google Map ได้นะครับอ่ะเราจะมาที่ Google Map ตรงนี้แล้ว เห็นไหมฮะก็ตรงนี้จะเป็นตรงคอนโดที่เราจะมาดูซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เลื่อนดูพื้นที่แวดล้อมเพิ่มเติมนะครับว่าอยู่ใกล้อะไรยังไงผมผมลองย่อดูก่อนว่าใกล้ๆหาดจอมเทียนนะครับ ตรงนี้ ห้วยซากนอก ก็นี่นะครับจะเป็น location ที่เราต้องการก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่อ่ะ เราเข้ามาดูในรายละเอียดนะครับใกล้ๆสวนเสือพัทยาไทเกอร์พาร์คด้วยนะครับอืม เราลองซูมเข้ามาดู Google Map ทำอะไรได้บ้างนะครับก็อันนึงที่ผมชอบใช้งานก็คือ Street View นะครับเราจะเห็นว่าจะมีรูปคนเล็กๆอยู่ตรงนี้ให้เราเอาเมาส์มาคลิกนะครับแล้วก็ดึงลากนะครับคลิกค้างไว้แล้วก็ลากตัวคนนี่มา เราจะมาที่คอนโดตรงนี้ครับลากมาทิ้งไว้แถวนี้ ซึ่งผมจะสำรวจแถวนี้ก่อนผมจะ คล้ายๆเราขับรถไปดูครับ เดินทางจากจอมเทียน Second Road นี่แหละครับจอมเทียนสายสองมั้งอ่ะ ก็วางตรงนี้ลงไปครับผม เมื่อคืนผมนอนเปิดพัดลมนะครับเสียงจะแหบๆหน่อยอ่ะ อ่า ไอตัวนั้นเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็คล้ายๆเราขับรถมาเลยนะครับเนี่ย เราอยู่จอมเทียนสายสองนะครับเนี่ย อ่า เห็นว่ามีตัวเมาส์ให้เราคลิกเราคลิกตรงนี้อ่ามันก็จะค่อยๆเลื่อนเข้าไปครับ ดูในแผนที่เล็กตรงนี้ด้านล่างมุมมุมซ้ายมือตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับว่าตัวเราอยู่ตรงไหนในแผนที่อ่าเรากำลังเดินหน้าเข้าไปหาโครงการนะครับอ่าเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอ่าอันนี้เป็นโครงการที่เราต้องการมาดูพอดี จำจากภาพได้นะครับจะเห็นว่ามีลักษณะระเบียงเป็นแบบนี้อ่าโครงการอยู่ติดถนนจอมเทียนสายสองเลย อ่าถ้าเราซูมเกินไปมันจะเห็นเป็นมุม top view อย่างนี้นะครับเมื่อกี้ผมเลื่อนเมาส์มันจนกลายเป็นซูมจะเห็นว่ารูปด้านบน จริงๆแผนที่มันบิดเบี้ยวนะฮะมันก็มีความผิดพลาดของแผนที่ได้นะครับจริงๆถนนนี้น่าจะตรงอันนี้น่าจะเบี้ยวๆเอ่อเรา เราเลื่อนไปดูแบบเป็นมุมมองแบบ ของจริงดีกว่าอ่ะเห็นไหมครับ อ่ะเลื่อนดู เลื่อนดูสภาพตึกก็ ถือว่าเป็นตึกใหม่อยู่นะครับตัวนี้ ดูพื้นที่แวดล้อม อ่าดูชื่อโครงการให้ชัดๆหน่อยสิ นี่ฮะคอนโดเซคอนโดเชนนะครับพัทยาคอนโดเชน ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเข้าไปที่จอดรถแล้วก็มีตึกสูง แล้วก็เพื่อนบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่จะเป็นซอยที่เข้าไปทะลุถึงทะเล แน่เลย อ่ะเราลองเข้าไปในซอยนี้ อันนี้ก็ดูได้แวดล้อมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ปุ๊บ พอคลิกคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเห็นเป็นถนนที่น่าจะเป็นถนนส่วนตัวนะครับเนี่ย เข้าไปเรื่อยๆครับ ทำเหมือนเราเดินเข้าไปดูครับ อันนี้เพื่อนบ้านนะครับ ก็ ดูใกล้ชิดกันแต่ก็ไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่นะฮะอ๋อมีเมอร์ไลออนยังจะอยู่สิงคโปร์ อันนี้ก็จะเป็นซอยจอมเทียนสิบหกนะครับ จอมเทียนสิบหกเราก็เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ จริงๆ Google Map อาจจะอัปเดตยังไม่ ปัจจุบันทันทีนะครับ แต่ก็ ค่อนข้างใกล้เคียงความจริงมากที่สุด จริงๆ ตรงนี้พื้นถนนอาจจะดีกว่านี้ หรือว่าอาจจะเหมือนอย่างนี้ก็ได้นะครับ พื้นที่ก็จะมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ลองเข้ามาใกล้ทะเลแล้วก็ถือว่าไม่ไกลทะเลนะครับ จากปากซอยเข้ามา เข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ดูพื้นที่แวดล้อมนะครับ ว่ามีความแออัดหนาแน่นแค่ไหน หรือว่ามีเพื่อนบ้านเป็นยังไง ก็ดูได้เบื้องต้นนะครับ จริงๆก็ถ้ามีเวลาก็ก่อนจะซื้ออะไรก็ต้องไปดูของจริงกันก่อนนะครับ อันนี้ช่วงโควิดเราก็ต้อง ดูเท่าที่เราสามารถดูได้นะครับ เอ่อ พื้นที่ผมว่าก็โอเคนะครับ อาจจะมีพื้นที่ว่างพื้นที่รกร้างอยู่บ้างก็ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มาถึงทะเลนะครับ ติดหาดแล้วนะครับเนี่ย เอ่อ เราก็ ไล่ดูไปนะครับว่า พื้นที่แถวนี้เป็นยังไง ก็จะมีหาดทราย มีกางร่ม มีให้เช่า ที่นอนริมหาดอะไรด้วย เออ ก็ถือว่ามีกิจกรรมมีอะไรให้ทำอยู่ มีร้านขายยา เราก็ ลองไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับ ตามถนนว่ามีอะไรที่ น่าสนใจมาก ใกล้ๆเราก็จะมีเซเว่นด้วย เออ ก็ถือว่าไม่ใกล้นะครับ แต่ก็ติดหาด ก็ไล่มาเรื่อยๆ ตรงชายหาดก็ ดูไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ ก็มีโครงการที่กำลังเกิดใหม่อยู่บ้าง ก็เป็นพื้นที่ที่ มีกิจกรรมมีอะไรให้ทำอยู่พอสมควรนะครับ ก็จะไปศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับ แล้วก็ท่าเรือพัทยาไปเกาะล้านได้ เอาละครับนี่ก็เป็นเบื้องต้นนะครับที่ให้เรามาดูในการหาบ้านมือสองผ่านเว็บไซต์ของ ddproperty นะครับ ซึ่งในคลิปหน้าผมจะพาไปหาจากเว็บไซต์ไหน หรือว่าจะพาไปดู detail โครงการไหนยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ได้เลยครับ